ตามหาญาติเจอสองกระสือ แพรไหมเป็นเด็กสาวที่เพิ่งเรียนจบได้2 ปี แต่ก็ยังไม่ได้เริ่มทำงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย นั่นก็เพราะแพรไหมอยากเปิดธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ก็ต้องติดตรงเรื่องเงินทุน และเงินที่จะนำมาลงทุนที่ว่า จะต้องรอเงินที่ได้จากมรดกของคุณพ่อของแพรไหมที่ได้จากคุณปู่ แต่ติดตรงที่ยังเปิดพินัยกรรมที่คุณปู่ของแพรไหมทำไว้ไม่ได้ เพราะต้องรอให้ลูกๆของคุณปู่ของแพรไหมทุกคนมาพร้อมหน้ากัน ถึงจะเปิดพินัยกรรมแบ่งมรดกกันได้เสียที ทีนี้แพรไหมจะได้เอามรดกมาลงทุนเปิดธุรกิจของตัวเองได้เสียที แต่มันก็ยังติดเรื่องใหญ่อยู่เรื่องหนึ่ง คือ ลุงเอกที่เป็นลูกชายคนโตของคุณปู่ของแพรไหม ที่ขาดการติดต่อกับทางครอบครัวมาเป็นระยะเวลาเกือบ30 ปีแล้ว นั่นก็เพราะลุงเอกของแพรไหมลักชอบและอยู่กินกับลูกสาวชาวสวนจนๆธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น ซึ่งคุณปู่กับคุณย่าของแพรไหมไม่ยอมรับ ถึงกับออกปากขับไล่ออกจากตระกูลและกองมรดก และตั้งแต่นั้นก็ไม่มีใครได้ทราบข่าวคราวของคุณลุงเอกอีกเลย นับตั้งแต่นั้นจนถึงปัจจุบันนี้ และด้วยความที่แพรไหมต้องการให้แบ่งมรดกเร็วๆ ทางเดียวที่จะต้องให้ได้มรดกคือ จะต้องตามหาคุณลุงเอกให้พบ และพามาที่นี่ให้ได้ ดังนั้นแพรไหมจึงออกไปตามหาคุณลุงเอกที่บ้านของผู้หญิงที่ลุงเอกตามไปอยู่ด้วย เมื่อไปถึงก็ได้ทราบว่า ทั้งสี่คนคือ ลุงเอก เมีย และแม่ยายของลุงเอก พร้อมด้วยลูกสาวของลุงเอก ได้พากันไปอยู่ที่อื่นนานแล้ว แพรไหมที่ได้ยินแบบนั้น ก็รู้สึกหมดหวังจนหนทางไปหมด แต่ด้วยความพยายามทำให้แพรไหมสืบจนรู้ว่าลุงเอกพาครอบครัวไปอยู่ที่ไหน แพรไหมก็ได้ตามไป ณส่วนหนึ่งของจังหวัดสกลนคร แพรไหมพาตัวเองมาถึงที่นี่จนได้ และพยายามตามหาลุงเอกอยู่นานหลายวันมาก เพราะลุงเอกของเธอได้เปลี่ยนชื่อเป็นอิดที่นั่นแพรไหมได้เจอกับทับทิม หญิงสาวรุ่นพี่ที่อายุอานามน่าจะห่างจากแพรไหมประมาณ 3-4 ปีเห็นจะได้ โดยทับทิมได้ยินที่แพรไหมมาถามหาคน สวัสดีค่ะพี่สาว คือแพรมาตามหาคุณนะคะ ชื่อว่าลุงเอก ไม่ทราบว่าพี่สาวจะรู้จักคนชื่อนี้ไหมจ๊ะ ชื่อเอกเหรอจ๊ะ ที่นี่มีคนชื่อเอกอยู่คนนึงนะ แต่เป็นคนอายุยังน้อยอยู่เลยจ้ะ แค่30กว่าปีเอง คงจะไม่ถึงกับจะเป็นลุงเอกของน้องได้หรอกนะ จากตอนแรกที่พอจะมีความหวังอยู่บ้าง แต่ก็ต้องดับสลายลงในฉับพลัน แต่แล้วแม่ของหญิงสาวผู้นั้นก็เดินมาตามลูกสาว พอได้ยินที่แพรไหมพูดถึงคนชื่อเอก ก็เข้ามาสอบถามว่า หนูมาตามหาคนชื่อเอกหรือจ๊ะ และคนที่ชื่อเอกที่หนูตามหา มีนามสกุลว่าอะไรจ๊ะ เผื่อป้าจะรู้จัก เอกลักษณ์ปฐมเสนีจ้า ป้ารู้จักไหม แล้วทัพทีมก็ทำท่าเหมือนจะพูดอะไรออกมา แต่ก็ถูกแม่ของเธอ ชิงพูดออกมาว่า เอ เหมือนป้าจะคุ้นๆอยู่นะจ๊ะ แต่คงต้องนึกกันนานหน่อยละ และหนูพักที่ไหนละจ๊ะ ไปพักที่บ้านป้าไหม ป้าอยู่กันสองคนแม่ลูกนี่เอง เผื่อป้านึกออกจะได้รีบบอก ทับทิมรีบมองหน้าแม่ทันที เพราะไม่คิดว่าแม่จะชวนคนแปลกหน้าไปพักที่บ้าน แม่ใหม่คิดอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่จะบอกไปว่า ขอหนูคิดดูก่อนนะคะ แต่วันนี้ถ้าป้าสะดวก หนูขอไปเที่ยวที่บ้านได้ไหมคะ แม่ไหมแอบคิดว่าจะขอไปดูที่บ้านของสองแม่ลูกคนนี้ก่อน ถ้าสภาพบ้านพออยู่ได้ และดูปลอดภัยดี ก็อาจจะพักอยู่ด้วยได้ แต่พี่ว่าคงไม่สะดวก น้องอย่าไปเลยนะ เอ ทับทิมนี่ อย่าเสียมารยาทสิลูก น้องเขาต้องการความช่วยเหลือ อีกอย่างเป็นผู้หญิงมาพักอยู่ต่างถิ่นคนเดียวมันอันตราย ไปไปจ้ะ ป้ายินดีและเต็มใจ ป้ารู้สึกถูกชะตากับหนูจังเลยลูก ไปพักอยู่กับป้านะ อ๋อ ไปเที่ยวบ้านป้าดูก่อนก็ได้ พอไปถึง แพทย์ใหม่ก็พบว่าบ้านของสองแม่ลูก เป็นบ้านที่ใหญ่โตสะดวกสบาย ดูก็รู้ว่าเป็นคนมีฐานะดีพอสมควร จึงไม่น่าจะเป็นพวก18มงกุฎหรือเป็นพวกไม่น่าไว้วางใจ แพทย์ใหม่จึงตัดสินใจ บอกว่าเธอจะมาพักอยู่ที่บ้านของทัพทิม ในระหว่างที่สืบหาเบาะแสของลุงเอกของเธอ หลังจากที่แพรไหมกลับไปเอากระเป๋าเสื้อผ้า แล้วมาพักอยู่ด้วยกันที่บ้านของทัพทิมกับแม่ แพรไหมรู้สึกถึงความไม่พอใจของทัพทิมที่มีเธอมาอยู่ด้วย ทั้งที่ก่อนหน้าก็ดูจะเป็นคนใจดี และอ่อนโยนกับเธอมาก แต่แพรไหมก็ไม่ได้สนใจอะไรนัก เพราะจุดประสงค์หลักของเธอ คือต้องการมาหาเบาะแสของลุงเอก คืนแรกที่แพรไหมเข้าไปพักที่บ้านของทัพทิม ในกลางดึกแพรไหมได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังได้รับความเจ็บปวด แพรไหมฟังอยู่สักพัก ก็ได้ยินเสียงเหมือนต้นตอของเสียงที่ว่าดังมาจากภายในห้องของทับทิมกับแม่ ด้วยความเป็นห่วง แพรไหมได้ลุกขึ้นไปเคาะประตู เพื่อที่จะดูว่ามีใครเป็นอะไรหรือเปล่า เกิดมีอะไรจะได้ช่วยกัน เดี๋ยวจะหาว่าผู้มาอาศัยไม่มีน้ำใจ แพรไหมเคาะเรียกอยู่หลายครั้ง สักพักทับทิมก็ออกมาเปิดประตู พี่ทับทิม มีใครเป็นอะไรหรือเปล่า ได้ยินเหมือนเสียงคนร้องอย่างเจ็บปวด ก็เลยกลัวว่าจะมีใครเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่มี รีบไปเข้าห้องนอนเถอะ แล้วทับทิมก็ปิดประตูใส่แพรไหมทันที แพรไหมงงกับอาการของทับทิมที่แสดงออกถึงความไม่พอใจให้เธอ พอคืนถัดไป แพรไหมก็ได้ยินเสียงคนร้องเหมือนเมื่อคืนอีก พอแพรไหมออกไปชะเง้อมองที่หน้าต่าง ก็พลันเห็นดวงไฟประหลาดลอยออกไปจากบ้านของทับทิม เป็นดวงไฟที่ส่องแสงสีเหลืองอำไพ แพรไหมเฝ้ามองอยู่กระทั่งแสงไฟนั้นลอยห่างออกไปจนสุดสายตา ด้วยความสงสัย แพรไหมจึงต้องไปเคาะประตูถามที่ห้องของทับทิมอีกเหมือนเดิม แต่คราวนี้เคาะเรียกอยู่นานกว่าที่ทับทิมจะออกมาเปิดประตูให้ เมื่อกี้เห็นดวงไฟประหลาดออกไปจากแถวนี้ ไม่รู้ว่าดวงไฟอะไร พี่ทับทิมรู้หรือเปล่า อะไรนะ แล้วเห็นอะไรอีก ทับทิมถามด้วยความตกใจ และรีบบอกให้แพรไหมรีบออกไปจากที่นี่ทันที จนแพรไหมงงไปหมดว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ยังไม่ทันที่แพรไหมจะทันออกไปจากห้องของทับทิมกับแม่ แพรไหมก็เหลือบไปเห็นดวงไฟที่กำลังลอยเข้ามาทางหน้าต่าง เมื่อทับทิมเห็นดังนั้น ก็รู้ได้ทันทีว่าไม่ทันเสียแล้ว เพราะแม่ของเธอกำลังจะกลับเข้ามาแล้ว ทับทิมจึงรีบบอกกับแพรไหมว่า ไม่ว่าจะได้ยินอะไรหรือเห็นอะไรก็ตาม อย่าร้องโวยวายเด็ดขาด ถ้าไม่อยากตาย แล้วทับทิมก็รีบปิดประตูที่เป็นประตูเปิดเข้าหากันสองบาน แต่ทว่ากลับปิดไม่สนิท เพราะความรีบจึงยังมีช่องรอยต่อของประตูทั้งสองบาน ที่พอทำให้สามารถมองเข้าไปข้างในห้องได้ และสิ่งที่แพรไหมกำลังจะได้เห็นอยู่นั้นคือ ดวงไฟประหลาดที่แพรไหมเคยเห็นจากไกลๆ ที่แท้แล้วมันคือ ผีกระสือ ใช่เลยล่ะ ผีกระสือตัวเป็นๆที่มีแต่หัวกับไส้ที่ห้อยตรงเตงไปมาอยู่อย่างน่าสยดสยองยิ่งนัก ที่กำลังลอยเข้ามาในห้องของทับทิมทางหน้าต่าง และพอผีกระสือตัวนั้นลอยเข้ามาใกล้ แพรไหมจึงเห็นว่าที่แท้แล้วมันคือ แม่ของทับทิมนั่นเอง แพรไหมตกใจจนต้องเอามือป้องปากตัวเอง นี่มันอะไรกันนี่ เธอมาที่นี่เพื่อต้องการตามหาญาติที่ขาดการติดต่อมานาน แต่กลับมาเจอกระสือหรือนี่ แต่ไม่ว่าจะกลัวยังไง แพรไหมก็ยังแอบดูต่อไป จนกระทั่งแม่ของทับทิมลอยกลับมาเข้าร่างของตัวเอง ที่ร่างนั้นนอนนิ่งอยู่บนเตียง ที่แท้เสียงร้องที่แพรไหมได้ยิน ก็คือเสียงร้องของแม่ของทับทิมนั่นเอง แล้วแม่ของทับทิมก็พูดว่า คืนนี้แม่จะไปจัดการกับอีนางแพรไหมเสียที แกไม่ต้องมาห้ามแม่นะ ยังไงคืนนี้ อีนางเด็กนั่นก็ต้องตาย แพรไหมที่แอบฟังอยู่ถึงกับตกใจ ไม่คิดว่าแม่ของทับทิมคนที่ดูใจดี และเอ็นดูเธอมาก คิดจะฆ่าเธอเลยหรือนี่ แต่ก็ยังว่าละผีกระสือก็คือผีกระสือ คงไม่มีคำว่าเอ็นดูและสงสารคนหรอก ปล่อยแพรไหมไปเถอะนะแม่ ยังไงเขาก็เป็นน้องของทับทิมนะ แพรไหมเริ่มงงว่าทำไมทับทิมถึงพูดว่าเธอเป็นน้องของทับทิม อย่าไปนับญาติกับมัน คนพวกนั้นเขาไม่นับเราเป็นญาติหรอก ถ้าปู่กับย่ามันยอมรับแม่ไม่รังเกียจแม่ ป่านนี้แม่ก็ไม่ต้องกลายเป็นผีกระสือแบบนี้ เพราะคนพวกนั้นไม่ยอมรับแม่ แม่จึงต้องพาพ่อกลับไปอยู่ที่บ้าน และต้องสืบทอดการเป็นกระสือจากยายของแก แพรไหมตกใจสุดขีดกับเรื่องราวที่เธอเพิ่งจะได้ยินออกมาจากปากของแม่ทับทิม แต่แม่กับยายก็ฆ่าพ่อ แม่ฆ่าพ่อของทับทิมทำไม ก็พ่อของแก คิดจะพาแกกลับไปหาปู่กับย่าของแกไง ทับทิมว่าเราเลิกพูดเรื่องนี้กันเถอะนะ คืนนี้แม่คงเสียพลังไปเยอะแล้ว แม่นอนเถอะนะ เรื่องแพรไหมก็จัดการคืนพรุ่งนี้ก็ได้ เออ ดีเหมือนกัน คืนนี้แม่ต้องออกไปไกลกว่าเดิมกว่าทุกคืน แม่รู้สึกเหนื่อยจริงๆ ขอนอนเอาแรงก่อนละกัน พอแม่ของทับทิมล้มตัวลงนอนพลิกนอนตะแคงหันหลังกลับไปอีกทางหนึ่ง ทับทิมจึงรีบออกไปจากห้องนั้นทันที พอทับทิมออกมาก็เห็นว่าแพรไหมแอบฟังเรื่องที่เธอคุยกับแม่หมดแล้ว และทับทิมก็รีบคว้ามือของแพรไหมแล้วลากดึงให้ออกไปจากที่นั่นทันที แพรไหมต้องไปตามแรงกระชากและลากดึงของทับทิมแบบงงๆ พอมาถึงสักระยะทางหนึ่งแล้วแพรไหมก็เหมือนจะมีสติกลับมา และหยุดเดินพร้อมกับถามว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้น จริงหรือที่ว่าแพรเป็นน้องของพี่ทับทิม ลุงเอกของแพรคือพ่อของพี่ หลังจากที่แม่ของพี่พากลับไปอยู่ที่บ้านเดิมของแม่พี่ หลังจากนั้น แม่ของพี่ก็เป็นกระสือเหมือนกับยาย พอชาวบ้านที่นั่นเริ่มรู้ว่าแม่กับยายของพี่เป็นกระสือ ก็ต้องพากันย้ายมาอยู่ที่นี่ โดยพ่อของพี่เปลี่ยนชื่อจากเอกเป็นอีด ส่วนแม่ของพี่ก็เปลี่ยนชื่อจากดาหลาเป็นบุกหงา แต่พอพ่อพี่รู้ว่าแม่เป็นกระสือ พ่อก็พาพี่หนีกลับไปหาปู่กับย่า แต่ก็ถูกแม่กับยายตามมาทันและฆ่าพ่อของพี่ตาย พูดจบ ทับทิมก็นั่งลงและร้องไห้เหมือนนึกถึงความหลังที่ฝังใจ งั้น เราหนีไปด้วยกันนะพี่ทับทิม แพรจะพาพี่ไปยืนยันกับคุณย่าเพื่อให้พี่เป็นตัวแทนของลุงเอก และรับมรดกส่วนที่เป็นของพ่อของพี่ทับทิม มันเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมของพี่นะ ในฐานะที่พี่เป็นทายาทเพียงคนเดียวของลุงเอก พี่ไปไม่ได้หรอก พี่ทิ้งแม่ของพี่ไปไม่ได้หรอก แต่แม่ของพี่เป็นกระสือนะ ไม่ทันที่ทับทิมจะตอบว่าอะไร กระสือแม่ทับทิมก็ตามมาพร้อมกับเสียงขู่ที่น่ากลัว อีทับทิม มึงจะช่วยมันทำไม อีแพรไหม มึงหนีกูไม่พ้นหรอก และทับทิมก็รีบผลักให้แพรไหมหนีไปให้ไกล รีบหนีไปให้ไกล และอย่ากลับมาที่นี่อีก ทางนี้พี่จะขัดขวางแม่พี่เอาไว้เอง พูดจบ ทับทิมก็ล้มตัวลงและถอดร่างเป็นกระสือ ท่ามกลางความตกตะลึงของแพรไหม ที่ไม่คิดว่าที่แท้แล้ว ทับทิมก็เป็นกระสือเหมือนกัน แพรไหมตกใจ แต่เมื่อแม่ของทับทิมกำลังจะตามมาถึง เธอจึงรีบออกวิ่งไปทันที โดยไม่คิดหันหลังกลับมามองข้างหลังอีกเลย เธอทิ้งเรื่องราวอันน่าสยดสยองน่ากลัว และแปลกประหลาดนี้ไว้ณที่นี่ เมื่อกลับไปถึงบ้าน แพรไหมก็ไม่ได้เอื้อนเอ่ยเรื่องนี้ให้ใครได้ล่วงรู้เลย เธอขอเก็บเรื่องนี้ไว้กับตัวเองตลอดไป เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ